ไฟตัณหา เพลิงริษยาตอนที่1จากช่องนิยายคลายเหงา by Kawisara ไปรับฟังกันเลยค่ะ จิดารัน หญิงมาดดีที่กำลังโลดแล่นอยู่ในวงการธุรกิจ เจ้าของบริษัทยานยนต์สาวสวย เลือดใหม่ไฟแรง ที่สานต่อธุรกิจชั้นนำของเจ้าสัวอธิบดีผู้เป็นพ่อ เธอสาวเท้าไปยังประตูโรงแรมหรูแห่งหนึ่งด้วยความเร่งรีบ แต่ละย่างก้าวที่ย่ำลงไปกับพื้น มันสื่อถึงความเดือดดาลอย่างสุดขีด ถึงแม้ในใจจะร้อนละอุ แต่ใบหน้านั้นกลับนิ่งเฉย จนคนรอบข้างมองไม่เห็นไฟในแววตา เธอมุ่งตรงไปยังห้องเป้าหมาย จากนั้นก็เคาะประตู จนคนข้างในสะดุ้ง เมื่อประตูถูกเปิดออก ชายหนุ่มท่าทางสุขุม ดูอบอุ่น ถึงกับผงะแล้วรีบปิดประตู จากนั้นก็จัดแจงเครื่องแต่งกายให้เข้าที่ เขารีบวิ่งไปสวมเสื้อเชิ้ตสีขาว เพื่อปกคลุมเสื้อกล้าม จากนั้นก็หยิบกางเกงที่หล่นอยู่มาใส่อย่างเร่งรีบ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย เขาก็โบกมือให้สาวสวยผู้ที่ไม่มีสถานะ ให้หลบออกไปนอกระเบียง และเมื่อมั่นใจว่าไม่มีอะไรที่เป็นพิรุธ เขาจึงรีบมาเปิดประตูให้กับแฟนสาว จิดา คุณมาที่นี่ได้ยังไงครับ ก็ไม่แปลกนะคะ ที่ฉันจะมา ทีคุณยังอยู่ที่นี่ได้เลย คือผมง่วงนะเมื่อคืนไม่ได้นอน ทำงานทั้งคืน นี่แวะไปหาลูกค้ามา แล้วขับรถไม่ไหวจริงๆ ก็เลยจอดนอนที่นี่นะครับ แต่ตอนนี้ผมค่อยยังชั่วละ เราไปกันเถอะ ธีรเดชดันตัวเองออกจากประตูหน้าห้อง เพื่อกั้นไม่ให้แฟนสาวเข้าไป ฉันขอเข้าไปพักหน่อยนะคะ เผอิญว่าง่วงเหมือนกัน อย่าเลย เดี๋ยวผมขับรถไปส่งที่บ้าน คุณนอนในรถก็ได้ ไม่ค่ะ ฉันจะนอนที่ห้องนี้ คุณดูมีอะไรแปลกๆนะคะ ราวกับว่ามีอะไรซ่อนอยู่ข้างใน ไม่มีหรอกครับที่รัก ไม่มี ผมจะมีอะไรซ่อนหรอครับ งั้นก็ดีค่ะ คุณก็หลีกไปสิคะ พูดแล้วจิดารันก็แทรกตัวเองเข้าไปข้างในห้อง โดยไม่ได้หันมามองหน้าธีรเดชด้วยซ้ำ ว่าตอนนี้ใบหน้าที่หล่อเหลานั้นกำลังซีดเผือด ขอฉันสำรวจข้างในก่อนนะคะ หากรอบนี้มีอะไรไม่ชอบมาพากลอีก คุณคงจะได้หลุด ทั้งตำแหน่งผู้จัดการและตำแหน่งคนรัก ธีรเดชกลืนน้ำลายแล้วมองไปรอบๆ มองดูว่าชู้สาวตอนนี้เธออยู่ที่ตรงไหน แต่ด้วยสัญชาตญาณเขาก็รีบเข้าไปกอดจิดารันไว้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ จิดาครับ เราคบกันมาตั้งแต่มหาวิทยาลัย ผมถอดเขี้ยวเล็บตั้งแต่คบกับคุณ คุณเชื่อใจผมบ้างสิ คุณธีรเดชคะ แต่ก่อนตอนที่ครอบครัวฉันล้มละลาย ฉันวิ่งตามคุณจนเหนื่อย หลายต่อหลายครั้งที่คุณทำให้ฉันเสียใจ แล้ววันนี้ครอบครัวของฉันก่อร่างสร้างตัวได้อีกครั้ง ฉันจะบอกคุณเอาไว้ ในวันนี้คนที่เลือก ไม่ใช่คุณ และตัวฉันเองก็มีค่าพอที่จะไม่ลดค่าของตัวเองให้น้อยลง เพื่อวิ่งตามคุณอีก ที่ผ่านมาฉันอาจจะยังจับผู้หญิงของคุณไม่ได้แบบจังๆ แต่ฉันจะบอกเอาไว้อย่าง ต่อจากนี้ไปหากคุณทำตัวไม่น่าไว้วางใจอีก คำว่ารักสำหรับฉันจะต้องนำมาใช้เพื่อรักตัวเองแล้ว จิดา ผมรักคุณที่สุด คุณคิดมากไปเอง ผมไม่เคยเลยที่จะคิดนอกใจคุณ มีแต่คนรอบข้างคุณนั่นแหละที่ใส่ร้ายผม ทำให้คุณไขว้เขว จิดา ผมรักคุณคนเดียวนะ รักคุณที่สุด คุณเชื่อผมสิ ธีรเดชดึงจิดารันเข้ามากอด เขาดึงเธอเพื่อหันหลังให้กับประตู จากนั้นก็พร่ำคำหวาน ตอนนี้จิดารันเริ่มสับสน สารที่เธอได้รับจากคนสนิท กับความรักความเชื่อใจในแฟนหนุ่มกำลังตีกันอยู่ข้างใน เธอเดินมาหาความจริง แต่อีกใจก็กลัวสิ่งที่คิดจะเป็นความจริง มันทำให้เธอไม่กล้าค้นหาสิ่งที่อยู่ในความสงสัยนั้น เธอทำได้เพียงแค่ขู่เขา พอรู้ว่ายังไงตัวเองก็เหนือกว่า เมื่อจิดารันอยู่ในอ้อมกอดของธีรเดช ความเดือดดาลของเธอก็อ่อนลง ด้านผู้ที่อยู่ตรงระเบียง ตอนนี้พยายามหนีจากความผิด ลมที่พัดโชยจากด้านนอกทำให้เห็นความเคลื่อนไหว เห็นรูปร่างของชู้รัก ธีรเดชที่หันหน้าไปทางระเบียง เขาเหงื่อตกแล้วรีบโบกมือให้เธอหลบซ่อนตัวให้สนิท จิดา เชื่อผมหรือยังว่าผมไม่มีใครนอกจากคุณ เขาพูดแล้วก็จุมพิตหญิงสาวด้วยความรัก ประตูหน้าห้องที่เปิดแง้มอยู่ทำให้อาชิระชายหนุ่มที่เดินผ่านมาเห็นภาพความหวานนั้นพอดี เขาเดินพลางก้มหากุญแจห้อง เมื่อเงยหน้าก็เห็นภาพความรักของชายหญิงที่กำลังจูบกันอย่างดูดดื่ม ทำให้เขาชะงักเล็กน้อย แล้วก็พูดพึมพำกับตัวเอง อะไรกัน คนสมัยนี้จะทำอะไรก็ไม่ปิดเป็นส่วนตัว ทำแบบนี้คนผ่านไปผ่านมาก็เห็นหมด คนสมัยนี้ล่ะนะ ทำอะไรไม่ค่อยจะอายคนอื่นเลย ชายหนุ่มผู้รักความสันโดษส่ายหัวเบาๆ เขาไม่เคยคิดที่จะมีความรัก และไม่เคยเข้าถึงความรักสักครั้ง เมื่อถึงหน้าห้อง เขาจึงใช้คีย์การ์ดเปิดประตูเข้าไป จากนั้นก็เดินตรงไปยังระเบียงเพื่อเปิดระบายอากาศ เมื่อประตูระเบียงถูกเปิดออก หญิงที่หลบซ่อนอยู่ที่ระเบียงในห้องติดกัน ก็ปีนข้ามมายังห้องของเขา จากนั้นเธอก็สะดุดล้ม เธอคว้าตัวชายหนุ่มไว้ ทำให้ทั้งคู่ล้มตึงไปที่พื้นในท่าที่กอดก่ายกัน อาชิระตกใจมากที่จู่ๆมีหญิงแปลกหน้าลุกล้ำเข้ามาในห้องเขา เขาเอ่ยปากจะโวยวาย แต่หญิงผู้นั้นใช้มือปิดปากเอาไว้ อาชิระพยายามดึงมือของหญิงสาวออก แต่เธอก็ไม่ลดละ เธอกลับใช้ปากเรียวบาง จุมพิตไปที่ปากของเขาทันที เสียงที่ตึงตังเล็กน้อยนั้นทำให้คนในห้องข้างๆต้องรีบพาออกจากกัน และเดินตามหาต้นเสียง เสียงอะไรคะที ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะห้องข้างๆมั้ง เราอย่าไปสนใจเลย ธีรเดชมองชะเง้อไปที่ระเบียง ตอนนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆที่เคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้น เขาจับไหล่ของจิดารันให้นั่งลงกับเตียง จิดา นั่งตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปดูเองว่าเกิดอะไรขึ้น ธีรเดชมองไปที่ประตูระเบียง โดยที่จิดารันมองตามอย่างสงสัย เขาค่อยๆเปิดประตูระเบียงมองออกไปรอบๆด้วยความสงสัย แล้วก็ชะโงกหน้าลงไปด้านล่าง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แล้วเสียงกุกกักที่ระเบียงข้างห้องก็ดังขึ้นให้พอได้ยิน เขาจึงเดินไปดู แต่แล้วก็ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น เขาเกิดความสงสัยว่า ตอนนี้ชู้รักของเขาอยู่ที่ไหน แต่ก็โล่งใจที่ไม่มีหลักฐานใดๆให้จิดารันเกิดข้อสงสัยในตัวเขาแล้ว เหตุที่ชู้รักของเขาหายไปจากระเบียงนั้น เป็นเพราะเธอผู้นั้นวิ่งเข้าไปในห้องของอาชิระ แล้วซ่อนตัวอยู่ข้างๆตู้เสื้อผ้า ส่วนอาชิระเมื่อลุกขึ้นได้ เขาก็รีบวิ่งตามหล่อนไป ปิดประตู ปิดประตูระเบียงสิ หญิงสาวผู้ไม่มีสถานะขอร้องกึ่งสั่งการ แล้วทำไมผมต้องปิด นี่มันห้องของผม ฉันขอร้องแล้วนะ ปิดประตูเถอะ คุณทำอะไรผิดมา คุณเป็นขโมย คุณไปขโมยของห้องข้างๆมาใช่ไหม แต่เอ๊ะ เมื่อกี้ผมผ่านมา เห็นคู่รักกำลังโอบกอดกันอยู่ หรือว่าจริงๆแล้ว คุณเกี่ยวพันกับสองคนนั้น ขอร้องล่ะ อย่าเพิ่งถามฉัน คุณปิดประตูก่อนได้ไหม ขอร้องเถอะนะ แล้วฉันจะเล่าทุกอย่างให้ฟัง ทำไมผมต้องเชื่อคุณ เชื่อฉัน ช่วยฉันสักครั้งได้ไหม คุณเป็นคนดี ฉันเชื่ออย่างนั้น ถ้าผมเป็นคนดีอย่างที่คุณว่า สิ่งที่ผมต้องทำ นั่นก็คือ จับคุณส่งตำรวจข้อหาบุกรุก หญิงสาวแปลกหน้าทรุดตัวลงกับพื้น อย่าทำอย่างนั้นเลยนะ ฉันไม่ได้มีเจตนาที่จะบุกรุกหรือขโมยของใคร ชายผู้นั้นล่อลวงฉันมา ฮะ ล่อลวง ไม่จริงอะแค่นี้คุณก็ยังไม่พูดความจริงกับผมเลย อาชิระคิดแผนตั้งรับไว้ในใจ หญิงแปลกหน้าถอนหายใจแล้วพูดขึ้น <sighs> ก็ได้ ฉันคบหากับชายผู้นั้น โดยที่ไม่รู้ว่าเขามีคนรักอยู่แล้ว วันนี้ผู้หญิงของเขาบุกมาที่นี่ ฉันเลยต้องหาทางรอด ฉันขอโทษนะที่ จูบผม ใช่ ที่ฉันจูบคุณ เธอขอโทษต่อเหตุการณ์เมื่อครู่ จูบแรกจากคนที่ไม่รู้จัก แถมยังเป็นชู้รักของคนอื่นอีก อาชิระรู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่ แต่รู้สึกแปลกใจที่ใจวิววิวชอบกล หญิงสาวผู้นี้มีความสวย มีเสน่ห์ รูปร่างก็ดี ทำไมถึงกล้าหาญชาญชัยเช่นนี้ กับคนที่ไม่รู้จักอย่างเขา เธอยังทำแบบนั้นได้ ภาพเมื่อครู่ยังคงติดตาเขาอยู่ อาชิระรีบสลัดออกไป แล้วเปลี่ยนเรื่องทันที ถ้าผมช่วยคุณ แล้วคุณจะยังไปวอแวร์กับคู่นั้นอีกไหม อาชิระถามไปอย่างนั้นเพื่อดูเชิงของหญิงสาว ฉันไม่ยุ่งแล้ว ฉันรู้แล้วว่าตอนนี้เขามีคนรัก ฉันจะไม่กลับไปหาเขาแล้ว อาชิระเดินไปปิดประตูระเบียงแล้วพูดต่อ จริงเหรอ เอาจริงๆนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรของผมหรอก แต่ผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่ ที่จะมีใครไปเป็นมือที่สามของใคร เขารู้สึกเห็นใจผู้หญิงที่อยู่ห้องข้างๆ ผู้หญิงที่เขาไม่รู้จักด้วยซ้ำ ตอนนี้เธอคงไม่รู้ว่าเธอกำลังถูกสวมเขา คุณ ผมต้องเรียกคุณว่าอะไร เรียกว่าพลอยใสละกันค่ะ ที่ฉันยอมบอกคุณ เพราะฉันดูท่าทางของคุณแล้ว คุณคือคนดีคนหนึ่ง พลอยใส คุณไม่ต้องมาพูดให้ผมรู้สึกคล้อยตาม ตัวผมเองพอที่จะรู้ว่าควรทำอย่างไร เพื่อไม่ให้คนรักต้องมาบาดหมางกัน ผมไม่อยากเป็นบาป แต่ผมก็ไม่ได้คิดที่จะช่วยให้คุณพ้นผิดหรอกนะ ผมจะให้ที่พักพิงแก่คุณสักพัก จากนั้นคุณต้องเผชิญทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณไม่ต้องรู้จักผมหรอก เราไม่มีความจำเป็น หรือไม่มีเหตุผลที่ต้องเจอกันอีก อาชิระพูดจบ ก็นั่งลงกับโต๊ะทำงาน วันนี้เขาเพิ่งเดินทางมาพักที่โรงแรมแห่งนี้ได้เพียงครึ่งวัน แต่กลับต้องมาเจอเรื่องแปลกประหลาดเช่นนี้ แล้วอีกเดือนกว่าๆที่ต้องอยู่ทำงานที่นี่จะมีอะไรเกิดขึ้นอีก อาชิระคิดอยู่ในใจ ส่วนพลอยใสได้แต่นั่งลงกับพื้นข้างๆตู้เสื้อผ้า เธอมองมายังชายหนุ่มที่หันหลัง แล้วรู้สึกปลาบปลื้มในใจ เอาจริงๆ ชายผู้นี้ช่างเหมือนกับชายในสเปคที่เธอฝันไว้ ธีรเดชก็ไม่อยากปล่อย ส่วนชายนิรนามคนนี้ ในใจก็นึกอยากจะได้ พลอยใสนั่งอมยิ้ม ใบหน้าเพ้อฝัน แล้วมองจากด้านหลังของชายหนุ่มผู้นี้ อย่างไม่วางตา อาชิระเงี่ยหูฟังห้องข้างๆ ว่าเหตุการณ์สงบหรือยัง เขาจะได้ให้พลอยใสออกไปจากห้องเสียที แต่เสียงที่ลอดผ่านกำแพงออกมานั้นกลับเป็นเสียงออดอ้อน เสียงแห่งความสุขสมของชายหญิง แม้เสียงนั้นจะเบาพอได้ยิน แต่ก็เดาไม่ยากว่าทั้งคู่กำลังเปี่ยมสุข ส่วนพลอยใสก็เปลี่ยนสีหน้าที่เพ้อฝัน เป็นสายตาแห่งความปวดร้าว เมื่อเธอได้ยินเสียงพอดรักของธีรเดชและจิดารัน จริงๆแล้วคนที่จะต้องมอบความสุขแก่ธีรเดชควรจะเป็นเธอ พลอยใสได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าคู่รักในห้องนั้นไม่ใช่ธีรเดช ปลอบใจตัวเองว่าน่าจะเป็นคนใหม่ที่เพิ่งเช็คอินเข้ามา ทางด้านธีรเดชเมื่อปลอบโยนจิดาภาเสร็จสิ้น เขาก็ตรงไปล็อกประตูและออดอ้อนแฟนสาว จิดารันเชื่อทุกอย่างที่ธีรเดชพูด เมื่อมันไม่มีข้อสงสัย เธอก็คลายกังวล และปล่อยตัวปล่อยใจไปกับแฟนหนุ่ม วาจาที่น่าฟัง น้ำเสียงที่ออซอคือเสน่ห์ของธีรเดช เขาใช้มันกับสาวๆทุกคน แล้วทุกคนก็ตกหลุมอย่างโงหัวไม่ขึ้น จิดารันสนองตัณหาราคะแก่ชายคนรัก ตอนนี้เธอไม่มีความโกรธหรือเดือดดาลอีกต่อไป มีแต่ความวาบวาม และเปี่ยมล้นไปด้วยความสุขที่ท่วมท้น หญิงสาวล่องลอยไปกับคำหวาน และความหวานของรสรัก ธีรเดชโอบกอดแฟนสาวด้วยความละมุน อบอุ่น บุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่ทำให้ดูมีความน่าเชื่อถือ สิ่งเหล่านี้ได้กลบความเลวร้ายของเขาไว้ทั้งหมด แม้ในช่วงสถานการณ์ที่คับขัน ทีรักจิดามากนะ จิดาก็รักทีมากนะคะ เมื่อไหร่ทีจะมาขอจิดากับพ่อล่ะคะ เราจะได้แต่งงานกันสักที พ่อของคุณจะยอมยกลูกสาวคนเดียวให้กับคนที่ไม่มีอะไรเทียบได้อย่างผมล่ะครับ ขอเวลาผมตั้งตัว ทำงานเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้พ่อคุณเห็นอีกสักนิด หากพร้อมเมื่อไหร่ ผมจะรีบไปขอคุณทันที จริงๆนะคะที จริงสิครับที่รักของผม ธีรเดชจุมพิตไปที่ผมของหญิงสาวด้วยความนุ่มนวล ทำไมเขาต้องสละเรือลำใหญ่ด้วยเล่า และเมื่อจริงๆแล้ว ตอนมหาวิทยาลัย เขาเห็นจิดารันเป็นเพียงของเล่นชั่วคราวเท่านั้น ก็ผู้หญิงที่สวย มวย น่ารัก มีแต่คนจีบ มีเหรอ ที่เพย์บอยอย่างเขาจะปล่อยให้ตกถึงมือชายคนอื่น แล้วเมื่อพ่อของจิดาจับพลัดจับถูจนธุรกิจก้าวล้ำไประดับแนวหน้าของประเทศ แล้วยิ่งเป็นธุรกิจยานยนต์ที่เขาใฝ่ฝันซะด้วย มีเหรอที่เขาจะไม่คว้าโอกาสเอาไว้ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว มันช่างเป็นสำนวนที่เข้ากับเขาจริงๆในเวลานี้ เขาคิดแล้วยิ้มอย่างกลุ้มกลิ่ม รอหน่อยนะครับที่รักของผม ธีรเดชพูด แล้วก้มลงจูบแฟนสาวต่อ จากนั้นเพลงรักก็ดำเนินต่อไป ท่ามกลางความมืดที่เริ่มปกคลุม ส่วนคนที่อยู่ข้างๆห้อง เมื่อเริ่มเห็นว่าฟ้าเริ่มสลัว ความมืดเริ่มคืบคลาน ชายหนุ่มจึงพูดขึ้น คุณมาอาศัยอยู่ที่ห้องผมนานไปแล้วนะ คุณควรออกไปได้แล้ว แต่ฉันกลัว ฉันยังไม่ได้ยินเสียงเขาออกมาจากห้องเลยนะ ไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูด้วย คุณทำผิดจริงๆ ถึงกลัวขนาดนี้ ชายหนุ่มสังเกตอาการที่ร้อนรนของหญิงสาว เดิมทีที่เธอเล่า เขาแค่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ตอนนี้เขาเริ่มเชื่อสนิทใจแล้ว ว่าผู้หญิงคนนี้ทำผิดกับคู่รักคู่นี้จริงๆ คุณ ฉันเริ่มหิวแล้วว่า คุณพาฉันออกไปจากที่นี่หน่อยได้ไหม ผมเหรอ เขาชี้มาที่ตัวเอง นะคุณนะ ฉันอยากออกไปจากที่นี่แล้วว่า คุณเองก็หิว ฉันรู้ เสียงท้องที่ส่งเสียงร้องของทั้งคู่ ดังสลับกันก่อนหน้านี้ นะ พอออกจากโรงแรมนี้ได้ ฉันจะรีบไปทันที ฉันจะไม่รบกวนคุณอีก ฉันสัญญา มันก็ควรเป็นเช่นนั้น แต่ขอผมเคลียร์งานให้เสร็จนะ ถ้าคุณหิวมากก็ไปดูที่ตู้เย็น เผื่อมีอะไรรองท้องก่อน พลอยใสไม่รอช้า ปรี่ไปที่ตู้เย็น แล้วหยิบขนมปังมากินทันที ส่วนอาชิระก็ทำงานไปเรื่อยๆ ผ่านไป 20 นาที เขาก็ลุกขึ้น ปะ ออกไปได้ละ คุณออกไปดูข้างนอกก่อนได้ไหม คือช่วยดูต้นทางให้ฉันก่อนน่ะ อาชิระมองหญิงสาวสวยอย่างเอื่อมๆ แล้วก็พยักหน้าแบบเซ็งๆ เขาเปิดประตูไป เห็นว่าทางสะดวก จึงพยักหน้าเรียกหญิงสาวออกมาโดยไร้คำพูด พลอยใสเดินออกไปอย่างเร่งรีบ ระหว่างที่ทั้งคู่รอลิฟต์อยู่นั้น ก็เป็นจังหวะที่ธีรเดชและจิดารันกำลังเดินออกมาจากหน้าห้องพอดี ธีรเดชโอบเอวแฟนสาว แล้วกำลังจะเดินออกจากห้อง อาชิระเห็นจึงบังร่างเล็กของพลอยใสไว้ เมื่อลิฟต์มาเขาจึงรีบดันเธอเข้าไป แล้วใช้รูปร่างที่สูง smart ของตัวเองบังไว้อีกที เขากดลิฟต์ชั้นล่างสุด แต่ประตูลิฟต์ช่างไม่เป็นใจ มันยังเปิดอ้าราวกับต้อนรับผู้คนให้เข้าไปอีก เมื่อธีรเดชและจิดารันเดินมาถึงหน้าลิฟต์ ประตูลิฟต์ก็ค่อยๆปิดช้าๆ จิดารันมองเข้าไปในลิฟต์เห็นใบหน้าของอาชิระพอดี ส่วนพลอยใสก็ยืนตัวสั่นแอบอยู่ด้านหลังของอาชิระ ลิฟต์ค่อยๆปิด จนสนิทลง โดยที่จิดารันและอาชิระก็สบสายตากันอยู่ เดี๋ยวเราค่อยไปนะจิดา ธีรเดชพูดเมื่อเห็นรองเท้าและชายกระโปรงด้านหลังของอาชิระ เขาจึงรีบดึงจิดารันไว้ ไม่ให้ก้าวไปกดปุ่ม แม้จะมีข้อสงสัยว่าเหตุใดพลอยใสเพิ่งจะออกจากโรงแรม แต่สิ่งที่ควรทำตอนนี้ คือดึงเวลาแล้วยื้อจิดารันไว้ จิดารันพยักหน้าให้กับแฟนหนุ่ม ธีรเดชยิ้มให้หญิงสาว เขาลูบไปที่หัวจิดารันด้วยความทนุถนอม แล้วดึงเข้ามากอด อ๋อจิดา ผมลืมของไว้ที่ห้อง คุณไปเป็นเพื่อนผมหน่อยสิ ธีรเดชทวงเวลาเพื่อเปิดทางให้กับพลอยใสหนีไปให้ไกล ลืมอะไรเหรอคะที น่าจะเป็นนาฬิกา แต่ไม่รู้ว่าตกอยู่บนเตียงหรือเปล่า จิดาไปช่วยหานะคะ ครับ ขอโทษทีนะครับจิดา ผมนี่ซุ่มซ่ามจริงๆ ไม่เป็นไรค่ะ จิดารอได้ ธีรเดชทำเหมือนค้นหานาฬิกา แต่ก็เอามือล้วงในกระเป๋าสูท จากนั้นก็หยิบนาฬิกาวางไว้ใต้เตียง จิดาหาบนเตียงเจอไหมครับ ยังเลยค่ะที คุณลืมไว้ที่รถหรือเปล่าอะคะ ไม่นะคะผมใส่มา แล้วน่าจะถอดไว้ที่ไหนสักแห่ง เดี๋ยวผมไปดูที่ห้องน้ำก่อนดีกว่า ค่ะ จิดาจะหาแถวนี้ให้นะคะ ธีรเดชเดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วยืนหน้ากระจก เขายื้อเวลาไว้ จากนั้นเขาก็ส่งแมสเสจหาพลอยใส อยู่ที่ไหนแล้ว คุณรอผมที่เดิม ผมมีเรื่องต้องคุยกับคุณ จากนั้นธีรเดชก็คุ้นคิดว่าพลอยใสไปกับหนุ่มคนนั้นได้อย่างไร แล้วเหตุใดยังคงอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้ ในเมื่อเธอแยกจากห้องนี้ไปเมื่อตอนกลางวัน พลอยใสตอบรับมาว่าค่ะ นั่นแสดงว่าเธอออกจากที่นี่ไปได้แล้ว ด้านล่างของโรงแรมพลอยใสกล่าวขอบคุณอาชิระ จากนั้นก็แยกตัวขึ้นแท็กซี่ออกไป อาชิระมองหญิงผู้นั้นอย่างไม่ยินดียินร้าย และปลงในชีวิตด้วยซ้ำ จากนั้นเขาก็ขับรถออกไปกินข้าวอย่างลำพัง ส่วนภายในห้องของโรงแรม จิดาภายังคงค้นหานาฬิกาให้กับแฟนหนุ่ม จนกระทั่งเจอ ทีคะที จิดาเจอแล้วค่ะ จิดารันก้มหยิบนาฬิกาบนพื้นใต้เตียง จากนั้นก็เดินไปหาธีรเดชที่ห้องน้ำ ชายหนุ่มยิ้มให้ แล้วก้มลงไปหอมที่แก้มเป็นการขอบคุณ ขอบคุณนะครับคนดีของผม ผมขับรถไปส่งคุณไหมครับ แล้วก็ให้คนรถมารับรถของคุณที่นี่ ไม่เป็นไรค่ะ จิดาขับรถกลับเองได้ จิดารันพูดกับธีรเดชในระหว่างที่ลงลิฟต์ ธีรเดชรู้อยู่แล้วว่าจิดารันเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เกรงใจ มักจะทำอะไรด้วยตัวเองเสมอ เขาจึงมั่นใจว่าจิดารันจะขับรถกลับเอง และเขาจึงได้นัดหมายกับพลอยใสโดยที่ไม่ต้องลังเล เมื่อมาถึงลานจอดรถ ธีรเดชเปิดประตูรถให้กับจิดารัน จากนั้นเขาก็ก้มลงจูบหญิงสาวอีกครั้ง ขับรถกลับบ้านดีๆนะครับ ถึงบ้านแล้วแชทมาบอกผมด้วยนะครับที่รัก ทีเองก็ขับรถกลับบ้านดีๆนะคะ ครับ ผมว่าจะกลับบ้านเลย วันนี้นัดกับคุณพ่อคุณแม่ไว้ด้วย งั้นพรุ่งนี้เจอกันที่บริษัทนะคะที จิดารันยิ้มให้แฟนหนุ่ม จากนั้นก็ขับรถออกไป ธีรเดชมองตามรถของแฟนสาว เขาเข้าไปนั่งในรถ แล้วส่งแชทไปหาพลอยใสทันที เมื่อเขาคุยกับพลอยใสเสร็จ เขาก็อยู่ในรถสักพัก แล้วก็ขับรถออกไป จิดารันขับรถกลับบ้าน ระหว่างนั้นก็มีแชทเด้งขึ้นมา คุณจิดาเป็นยังไงบ้างคะ เจอคุณทีไหมคะ กาลวี ฉันเจอคุณทีที่โรงแรมจริงๆ แต่ไม่เห็นมีใครอยู่กับเขาเลยนะ เธอจำคนผิดหรือเปล่า กาลวีคงเข้าใจผิดเองค่ะ ขอโทษคุณจิดาด้วยนะคะ ไม่เป็นไรจ้า ฉันรู้ว่ากาลวีหวังดีกับฉัน แต่ครั้งนี้ก็ทำให้ฉันกับคุณทีรักและเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะ ขอบคุณนะกาลวี เดี๋ยวฉันขับรถกลับก่อนนะ พรุ่งนี้เจอกันที่บริษัทนะจ๊ะ คุณจิดาคะ คุณจิดาอย่าบอกคุณทีนะคะ ว่ากาลวีเป็นคนส่งข่าวนะคะ ไม่งั้นกาลวีตายแน่ๆ ไม่บอกหรอกจ้า ขอบใจนะจ๊ะกาลวี ค่ะคุณจิดาภา ภายใต้คำที่ดูอ่อนหวานนั้น ใบหน้าของคนพิมพ์กลับมีแต่ความเกลียดชัง ถ้าแกไม่รวย คุณทีก็ไม่คบกับแกหรอก นางจิดา การวีลิษยาเจ้านายสาวของตัวเอง เพียงเพราะเธอหลงในคารมและราคะของธีรเดชนั่นเอง ด้านธีรเดชเมื่อนัดหมายพลอยใสแล้ว ก็ตรงไปยังจุดหมายทันที บ้านเดี่ยวที่ตอนนี้มีแต่ความมืดสงัด ตรงประตูหน้าบ้านมีร่างของพลอยใสยืนอยู่ เมื่อรถของธีรเดชจอด พลอยใสก็นำตัวเองเข้าไปในรถทันที พลอยใส ทำไมเธอถึงอยู่โรงแรมจนมืดค่ำ แล้วไอ้ผู้ชายคนนั้นคือใคร ธีรเดชจำใบหน้าของอาชิระได้ เขาอยู่ห้องข้างๆ แล้วเขาก็ช่วยพลอยใสไว้ เธอไม่ได้มีอะไรกับมันแน่นะ พลอยใสนะไม่มีค่ะ แต่คุณทีต่างหากล่ะคะ พลอยใสได้ยินทุกคำนะคะ ธีรเดชเปลี่ยนท่าทีทันที ความขึงขังเมื่อครู่หายไป ความอ่อนโยนเข้ามาแทนที่ ก็มันจำเป็น หรือเธอจะให้จิดารันจับได้ล่ะ พลอยใสเงียบ ธีรเดชเริ่มใช้มือของเขาจับไปที่ขาของหญิงสาว จากนั้นก็กระชับร่างเล็กเข้ามา เพื่อกอดและปลอบประโลม พลอยใสเอนเบาะรถนอนราบ เธอรู้งานอย่างดี ความสุขของธีรเดชสร้างได้ทุกที่ และทุกคนที่พร้อมจะมอบความวาบหวามให้เขา เพลงรักที่แสบซ่านกำลังเริ่มขึ้น ความเร่าร้อน ความท้าทายที่ทั้งคู่สร้างขึ้นบนความมืดบนรถที่จอดข้างถนนตอนนี้ ยังไม่มีรถคันไหนแล่นผ่านมา เป็นเพียงความตื่นเต้นเร้าใจอย่างบอกไม่ถูก ไฟรักที่โหมรุนแรง เป็นความสุขของธีรเดชพลอยใสสนองตัณหานั้นอย่างไม่ยั้ง จนเวลาเนิ่นนานคลื่นรักก็สงบลง ทั้งคู่ต่างตะกองกอดกันอย่างมีความสุข พลอยใสจึงขอตัวเข้าบ้านเพื่อพักผ่อน และเตรียมมาทำงานในวันรุ่งขึ้น ด้านอาชิระที่เช้านี้ต้องไปพบกับประธานบริษัทยักษ์ใหญ่เพื่อเสนอโปรเจกต์ เขาเดินทางไปถึงบริษัทก่อนเวลา อาชิระเข้าไปนั่งรอที่ห้องประชุม และในระหว่างที่เขาง่วนกับการติดตั้งโน้ตบุ๊กอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคย สวัสดีค่ะ คุณอาชิระใช่ไหมคะ เดี๋ยวรบกวนคุณรอท่านประธานบริษัทสักครู่นะคะ เสียงนั้นทำให้อาชิระเงยหน้าขึ้นมา เพื่อตอบรับ ครับคุณพลอยใส เขาตกใจมาก ที่เจอผู้หญิงที่ลี้ภัยในห้องของเขาเมื่อวานในบริษัทแห่งนี้ พลอยใสก็ช็อกไม่ต่างกัน ทั้งคู่ต่างเงียบงัน พลอยใสใบหน้าเปลี่ยนสีทันที แต่เธอยกมือขึ้นไหว้ขอร้องให้เขาอย่าพูดถึงเรื่องเมื่อวานด้วยสายตาที่วิงวอน อาชิระได้แต่เงียบ เวลาผ่านไป5 นาที อาชิระก็ต้องช็อกหนักกว่าเดิม นั่นก็คือ ประธานบริษัทแห่งนี้ คือหญิงสาวแสนสวยที่เขาเจออยู่หน้าลิฟต์ในโรงแรมนั่นเอง อาชิระได้แต่มองหญิงสาวทั้งคู่อย่างแปลกใจ และทำอะไรไม่ถูก จบไปแล้วตอนที่1นะคะ อาชิระ ชายผู้กุมความลับทุกอย่าง ผู้ที่ตั้งมั่นในความดีงาม เขาจะบอกความจริง กับหญิงผู้นั้นหรือไม่ แล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป ฝากติดตามตอนที่2จากช่องนิยายคลายเหงาบาย Kawisara ด้วยนะคะ ให้โอกาสช่องของเราได้เป็นเพื่อนคลายเหงาให้กับคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ